ลูกใครเป็นไหมพวกเธอวัยนี้น่ะชอบกินอาหารแห้งอาหารแบบไม่มีน้ำน่ะเนี่ยจะได้หยิบกินแบบนี้ <laughs> กินข้าวเสร็จก็ชวนน้องปื้มเอากางเกงไปซ่อมแล้วฉันอยากจะเล่าให้พวกเธอฟังจริงๆช่วงนี้ฉันเป็นอะไรกับเสื้อผ้าไม่รู้เอาแต่เสื้อผ้าไปซ่อมนะพวกเธอ <laughs> กระดุมหลุดบ้างตะเข็บปริบ้างตัดขาบ้าง <laughs> ไปซ่อมบ่อยจริงๆพวกเธอซ่อมทุกอาทิตย์น่ะเดือนนี้ฉันซ่อมเสื้อผ้าถ้าจะไม่ซ่อมมันก็ยังเป็นเสื้อผ้าใหม่อยู่ไงพวกเธอยังใส่อยู่ก็เลยต้องซ่อมไปซ่อมเสื้อผ้าน่ะไปเป็นชั่วโมงพวกเธอน้องปื้มไม่อยากกลับฉันก็เลยนั่งเล่นอยู่บ้านเขานั่นแหละเป็นชั่วโมงนั่งคุยกันเมาส์มอยตามภาษาแบบลูกไปโรงเรียนแล้วนะพวกเธอกลับมาบ้านน้องปื้มนอนฉันก็ต้องมาเตรียมผลไม้ใส่กระปุกไว้ก่อนเตรียมอาหารเตรียมกับข้าวมีอะไรก็เตรียมไว้กินนะพวกเธอคนที่เขาไปทำงานนอกบ้านหรือว่าไปเรียนกลับมาน่ะมาถึงบ้านมีอะไรให้กินน่ะมันก็หายเหนื่อยขึ้นมาเลยนะพวกเธอ <laughs> แล้วลูกอ่ะฉันไม่เคยถามลูกเลยนะว่าทำไมแค่ไปเรียนน่ะจะเหนื่อยอะไรเพราะว่าฉันเข้าใจพวกเธอเราก็เคยเป็นเด็กมันก็เหนื่อยในเวของเด็กเขาก็เหนื่อยก็เครียดก็ปวดสมองในวัยเด็กนั่นแหละพวกเธอแต่ก็บอกลูกอยู่ว่ามันคือหน้าที่เหมือนสามีไปทำงานแหละก็ต้องให้กำลังใจเขานะพวกเธอคุยกันถามกันทุกวันว่าเหนื่อยไหมถึงมันจะเป็นหน้าที่ของเขาต้องทำนะพวกเธอแต่เราอยู่บ้านเราก็ต้องให้กำลังใจกันเนี่ยเห็นไหมกับข้าวฉันก็หน้าตาเดิมๆซ้ำๆแหละผัดสุกี้แห้งส่วนเมนูน้องปิมน้องปื้มก็ผัดหมูกระเทียมเนี่ยผัดแห้งๆแบบนี้พวกเธอน้องปิมไปว่ายน้ำฉันก็จะเตรียมกับข้าวแบบนี้ให้กินบนรถเลยเห็นไหมแป๊บเดียวพวกเธอบ่ายสามฉันต้องออกไปรอรับลูกที่โรงเรียนพาคลิปมาเห็นรถตรงนี้ฉันจะเล่าอะไรให้พวกเธอฟังอีกพวกเธอเห็นกันสาดรถฉันไหมน่ะอยู่ตรงประตูน่ะมันก็ดีๆนะพวกเธอมันไม่ได้เป็นอะไรมันก็อยู่ของมันดีๆเลยนะพวกเธอเห็นไหมล่าสุดสามีฉันก็บอกว่าสั่งมาให้ใหม่หน่อยเขาอยากเปลี่ยนใหม่ก็ถามว่าจะเปลี่ยนมาทำไมมันก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยเขาบอกว่ามันไม่สวย <laughs> แล้วพวกเธอคิดว่าฉันจะสั่งไหมล่ะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นอะไรไงคำตอบก็คือฉันก็สั่งมาให้เขาใหม่นั่นแหละพวกเธอสั่งก็สั่งแบบบ่นๆหรอกแต่ก็สั่งให้เขาเหมือนเดิมฉันก็บอกว่าโอ้ยรถคันตั้งใหญ่ใครจะมาสังเกตกันสาดรถแค่นี้พูดไปก็แค่นั้นแหละพวกเธอฉันบ่นอยู่แต่ฉันก็สั่งให้เขาเหมือนเดิม <laughs> นี่มาถึงสระแล้วน้องปื้มนั่งเฝ้าพี่วันในคลิปนี้ฝนมันโปรยหรอกครูก็เลยไม่ให้ไปวิ่งข้างสนามให้มาออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายที่ข้างสระแทนนะพวกเธอน้องปิมมาถึงเปลี่ยนเสื้อผ้ารู้หน้าที่แล้วหอบอุปกรณ์ไปหาคุณครูส่วนน้องปื้มก็กินอย่างเดียวแหละพวกเธอเนี่ย <laughs> เกือบสองปีแล้วที่น้องปิมมาว่ายน้ำโตที่สระว่ายน้ำนะพวกเธอน้องปื้มอะมาตั้งแต่ปีกว่าตอนนี้ก็สามขวบกว่าแล้วนะเฝ้าพี่ได้แป๊บนึงฝนก็หยุดปอยแม่พาปื้มไปตรงสะพานหน่อยฉันก็เลยถามว่าแล้วหนูจะไปทำอะไรตรงสะพานลูกปื้มอยากไปดูน้ำแม่แม่ก็เลยบอกว่าดูตรงสระก็ได้ลูกเนี่ยดูตรงสระก็ได้ <laughs> เป็นวัยของเขานะเนาะพวกเธอวัยนี้จะให้นั่งอยู่นิ่งๆอ่ะก็ยากหน่อยไปเดินเล่นตรงสะพานได้แป๊บเดียวฝนโปรยฉันก็เลยบอกไปลูกไปเดินเล่นดูรอพี่ปิมข้างสระก็เลยยอมมาแหละพวกเธอทีแรกอยากเล่นน้ำฝนอีกนะลูกฉันน่ะพวกเธอฟังฉันพากคลิปพากผิดพากถูกหน่อยฉันขี้เกียจลบฉันก็เลยพากไปแบบนี้แหละพอคุณครูให้ขึ้นจากสระไม่ยอมขึ้นนะพวกเธอวันในคลิปเนี่ยชวนกับเพื่อนๆนะมาเล่นน้ำต่อเผื่อถึงบ้านทุ่มครึ่งนะพวกเธอออกจากบ้านไปโรงเรียนเจ็ดโมงกลับถึงบ้านทุ่มนึงทุ่มครึ่งนะแต่ละวันแต่ก็อาบน้ำสระผมที่สระมาเลยกลับถึงบ้านก็คือนั่งพักดูการ์ตูนแป๊บนึงให้ขึ้นนอนนี่ไงพวกเธอชีวิตฉันแต่ละวันก็มีแค่นี้แหละฉันไม่ได้แทบทำอะไรนะพวกเธอแป๊บๆค่ำมืดน่ะเวลาว่างหน่อยฉันก็จะมาตัดคลิปพากเสียงนี่แหละแต่ก็ยังไม่ลืมซีรีส์จีนนะฉันก็ดูเหมือนเดิม <laughs> พวกเธอเห็นต้นคลิปไหมที่ฉันแกะลองกองแล้วก็เงาะเตรียมใส่กระปุกไว้นะมาถึงบ้านลูกฉันบอกว่าไม่กินจะกินแก้วมังกรฉันก็ต้องปอกแก้วมังกรให้ลูกนะพวกเธอ <laughs> อันมีที่แม่เตรียมไว้นะไม่กินแก้วมังกรแม่ยังไม่ปอกไงอยากกินแม่ก็เลยต้องไปทำให้กินเสร็จหลังจากนี้แหละพวกเธอประมาณสามสิบนาทีก็ขึ้นนอนกันน้องปิมน้องปื้มไม่กินผักนะพวกเธอแต่ดีที่ชอบกินผลไม้แก้วมังกรนะก็ถับขายง่ายด้วย <laughs> ไปแล้วนะพวกเธอ